ครับผมสวัสดีครับผู้ชมทุกท่านครับ นี่อยู่เกม Toy Defense เหมือนเดิมด่านก่อนก็19ใช่ไหม โอเค นี่ด่านที่10ทำไมรู้ไหมทำไมถึงด่านก่อนผมถึงงับเวลาตั้งใจงับเวลามากเพราะว่า ระบบโทรศัพท์ผมบอกว่า จิกของผมอ่ะมี32จิกใช่ไหมจิกนะ มี32จิกแล้วก็มันแจ้งเตือนว่าวิดีโอคุณอ่ะสามารถถ่ายได้รวมทั้งหมดเหลือแค่40นาทีก็คือ32จิกอ่ะตอนนี้กูเหลือแค่ไม่กี่จิก <laughs> วิดีโอเต็มง่ายครับผมนะ คือวิดีโอเยอะอ่ะแล้วไปลงทีละคลิปทีละคลิปไงมันไม่ว่างที่จะลงแล้วก็เน็ตมันก็ขึ้นอยู่สัญญาณด้วยไง นั่นแหละ แต่ใครอยากรู้ว่าวิดีโอไหนลงไหนลงไหนก็ไปดูตอนท้ายคลิปอ่ะผมจะลงนี่มาใช่ไหม ก็ดูครับว่า18ธันวาหรือว่าอะไรโอเคตอนนี้ถ่ายกี่นาทีวะแม่งตอนนี้เหลืออีก36นาทีไป ด่านเดียวก็พอครับด่านเดิมจำได้อยู่ หนูก็จำได้อยู่ขอประมวลผมแป๊บ อัตราส่วนปริมาณขึ้นบนล่างโอเคใช้ได้ผมตรงนี้ นี่กูเอาปืนท่าอากาศยานหมอชิบหายแล้วไง นี่โอเคตาส่วนใช้ได้นี่ขึ้นเหมือนกันโอเค นี่อีก โอเคเร่งความเร็วผม เร็วๆวะแม่ เอาสั่นเร่ง14แม่งรอเวลาไว้ผมรอมันผ่านไป20อันนี้ผมว่ารับรองได้มีทหารเข้าไปแน่นอนครับผมเพราะว่ามีโอกาสที่จะแพ้มาก นะ แล้วก็โอเคแล้วก็นี่เว้ย แป๊บนึงนะ โอเคต่อเลยผมไม่ว่าใครมา โอเค อันนี้2ใช่ไหมโอเคเล่ไม่ใช่เร่ง ตาส่วนใช้ได้ผมเร่งความเร็วได้สบายมากไก่โดนระเบิดอยู่ดีใช่ไหม โอเค นี่ก็อย่างงั้นไงมึงโดนแล้ว ขออีกลูกใช่ไหมได้กูเสริมให้เลยมันขึ้นเลย มึงยังทิ้งอีก <coughs> เส้นนี้แม่งยังให้เหมือนเดิมผม <coughs> โอเคนี่อีกหนึ่งแล้วก็ อะไรอะ โอเคต่อไปก็จะเป็น แป๊บหนึ่งนะ ปืนไฟครับผม ปืนไฟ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 ครับผมปืนไฟ เร่งความเร็วไปก่อนเร่งความเร็วไปก่อน โอเคเร่งความเร็วไปเรื่อยกันโดนระเบิดโดนระเบิด นี่ก็โดนระเบิดโอเคช้าๆหน่อยจ้าขอปืนไฟเผาหน่อยนะขออนุญาตเด้อเฮ้ยเดี๋ยวขออีก20 บาทนี่อีกนี่ ไม้กูฉลาดเห็นไหม <laughs> เร่งความเร็วได้ผมทิ้งระเบิดมาละป้องกันแม่ง กูสายป้องกัน มึงยังทิ้งระเบิดอีกนะนี่ครับป้องกันนะ มึงยังจะทิ้งระเบิดอีกใช่ไหม อันนี้ถึงเว้ย แป๊บนึง โอเค แล้วก็ ระเบิดเราได้มานี่อีกหนึ่ง แล้วอันนี้ไม่ได้เว้ยแป๊บนึงขอประมวลมาในคณะเดี๋ยวไม่ใช่กดผิด แป๊บอันนี้อีกไม่ได้ไหม ปืนใหญ่ โอเคครับผมเข้าใจละ อันนี้ขอช้าๆหน่อย ขอช้าๆเลยแหละ โอ้โหมาเยอะแบบเนี้ย มาเยอะแบบเนี้ย ยัง โอ้โหมึงอย่าทิ้งระเบิดกูเสียเงินฟรี เห็นไหมโดนลุมครับโดนลุมข้างบนนั่นโดนไฟเผาลุมอยู่ เห็นไหมร้อนแรงร้อนแรงใช่ไหมฮะ มาดิทิ้งระเบิดโอ้โหมันทิ้งต่อเนื่องเลยนะ นี่มันก็ทิ้งระเบิดนี่มันก็ทิ้งระเบิดแป๊บนึงอย่าเพิ่งใจเย็นๆใจเย็นๆนะ มันขอเถอะนะ ยังใช่ไหมอ่ะมึงยังทิ้งระเบิดมา เรื่อยๆเรื่อยๆมานี่มันก็ยังทิ้งเว้ยนี่มันยังทิ้งกูไล่ซ่อมอีกกลัวโดนลุมไหมโอ้นี่มันก็ทิ้งมุมมองโอ้โห สองแล้วเว้ย ข้างบนนี่ไม่โดนใช่ไหมข้างล่างโอเคหมดคิวยังหมดคิวแล้วเว้ย ว่าจะโดนยำอีกว่าข้างบนนี่โดนยำไหมไงไงพูดไม่ทันขาดคำเลย มาแล้วต้มยำระเบิดมาอีกลูกฮะเรื่องคอมเมนต์ได้ผม มึงยังทิ้งอีกส่งท้ายไหมแม่ง นี่มึงยังทิ้งโอ้โหพระเจ้า ตอนนี้สามารถซื้อปืนใหญ่ได้แล้วฮะ เคียงคอมเมนต์ได้ มาดิมาดิ มาดิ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  มาดิมาดิมาดิ มาเยอะมากอะคนอะคนมาเยอะมากอะ โอ้โห เยอะชิบหายแม่ง <coughs> กูหายกี่นาทีวะชิบหายละวิดีโอตัดเอง ไม่รอดก็เว้ย มึงยังทิ้งระเบิดมาต่อเนื่องครับผม มึงยังไม่เกรงกลัวกับการป้องกันที่ดีสุดของเรา มึงยังไม่เกรงตัว รถถังเข้ามาว่ะรถถังอยู่ข้างบนว่ะมีเปล่ารถถังอ่ะเอ้ยรถถังแทรกเว้ยกูเห็นอยู่ รถถังแทรกเว้ยรถถังกวนตีนว่ะเฮ้ยรถถังตีนว่ะเฮ้ยโอ้โหแม่ง โกงว่ะรถถัง แม่งยิงย่อยอ่ะมันงง มันทิ้งระเบิดกูเห็นอยู่ไม่ต้องเลย โอเคข้างบนนี่ข้างล่าง โอเคนี่พยายามกั้นทางอยู่นะครับพยายามกั้นทางอยู่โอเคไฟเผาทางเว้ยแม่งระเบิดเลย ครั้งว่าเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วมันเข้าไปแล้วเข้าไปละ ชิบหายแล้วไง มีอารมณ์ยิงย่อยเนาะ กูซึ้งมากเลยมันรถถังเข้าไปแล้วหนึ่งคันอ่ะ บอกอะไรให้เว้ยกูไม่บอกดีกว่าแม่ง พูดในใจแม่ง นี่ก็เร่งความเร็วได้ขอเงินอีกสัก ไม่เท่าไหร่ไม่กี่บาทก็ยังได้นะ โอเคงี้เร่งความเร็วสบายมาอีกชุดแล้วแม่ง เดี๋ยวอย่าพึ่งกูขอสัก500เถอะ อย่าพึ่งทิ้งระเบิดนะกูขอ เรียบร้อยฮะ ใส่แม่งเลย อีดอก เนี่ยท่าอากาศยานมาผม ไปมึงท่าอากาศยานมาโอเคได้แล้ว ไม่ทันได้กินหรอกบอกแล้ว อากาศมาอะไรเดี๋ยวลิงก์พันนี้มาท่าอากาศยาน มาแล้วไงต่อ วางลืมวางปืนไฟแม่งเอ้ย ไม่เป็นไรครับผมไม่เป็นไร ตรงนี้ท่าอากาศยานอัปเกรดหนึ่งโอเค <coughs> เราขอ นี่โดนยิงย่อยนี่โดนเต็มเลย มาแล้วเนี่ยมาแล้วเนี่ย เดี๋ยวหลงกูไม่อยากเป็นไฮอาเฮียหลงแป๊บนึงมันเข้าไปแล้วอยู่กันอยู่ โอ้โหยิงทันก็ยิงทันยังทันยังทัน ยังทันยังทันครับผมยังทันโอ้โหแม่ง กูนี่โอ้โหเลยฮะ ปืนนี้ท่าอากาศยานข้างล่างมีชุดเกมก็รับไปดีนี่ป้องกันโอ้ตายแม่งกดไม่ทันโอ้โหรู้ซึ้งมากเลย แม่ ลาก่อนนะขอบคุณที่รับใช้นะ น่าจะเดือดร้อนอ่ะตายไปแล้ว ก็ลาก่อนอันนี้ก็อัปเกรดกัน มาดีมาดี อะไรมาเครื่องบินมาอีกแล้วใช่ไหมนี่อัปเกรด เครื่องบินมากูเปิดให้โอ้โหพูดผิดชื่อนะบอลลูนมาเลยฮะ โอเคตอนนี้เรา <coughs> ผมว่ามีหวังเยอะนั่นไง ที่ไหนวะข้างบนใช่ไหมนั่นไงเห็นอยู่ มีหวังครับผมคือเครื่องบินอ่ะมันจะเข้าไปก่อนเลย โอกาสมีโอกาสเยอะมากแต่ว่าไม่น่าจะแพ้ โอ้โห รถเหล็กมารถเหล็กมา เอ้ย หมวกยางกูให้เสริมอีกหนึ่ง ปืนไฟวางนี่อัตราเสริม เฮ้ยกูขอสเกลแม่ง ยิงท่าอากาศยานกัน ทิ้งระเบิดมาไงฮะไง ทิ้งระเบิดมาแล้วเห็นไหมเห็นไหมเห็นด้วยเห็นไหม เล่นความเร็วได้ผมสบายครับผมโอ้โหสบายสบายแม่ง อากาศยานอีกหนึ่ง โอเคนะ โอเคนะมึงอยากจองเวรข้างบนนี่ต้องไปดูด้วย ข้างล่างไหว เล่นความเร็วได้ฮะ ข้างบนไม่มีการทิ้งระเบิดยังโอ้โหทิ้งระเบิด ไกลมาก มึงเข้าไปยัง เยี่ยมครับผม เอากูกด stop ไม่มา ปึ๊บเรียบร้อยผมต่อไปรถถังแล้วก็ เครื่องบินกูอัปเกรดโอเคอย่างละหนึ่งเรียบร้อย อีดอก ต้องตรวจสอบดีๆเว้ยไม่งั้นกูตายแน่นอนสปาร์ดา อาจจะเรื่องความเร็วได้ครับผมสบาย สบายสบายสบายดี ไม่อันไงทิ้งระเบิดแล้ว ทิ้งระเบิดลงด้วยขอช้าๆหน่อย เสียงรถมาไกลๆเลยเนี่ย มีทั้งรถมีไงเครื่องบินแล้วก็อันนี้เว้ย บังดูเว้ยกูเห็นอยู่ไม่ใช่เห็นรู้ครับผมรู้อยู่ โอเคถ้าเกิดโอเคเร่งความเร็วได้ผม มี มังคนเลยเนี่ย ทิ้งข้างบนทิ้งข้างบนโอเคเห็นอยู่อัตราส่วนใช้ได้ ข้างบนไฟเผา นี่มันยังทิ้งยังยิงอีก โอเคส่วนข้างบนนั้นก็ ต่อไปเป็นเครื่องบินอากาศยานแล้วก็ โอเคให้เงินก่อนแล้วก็รถถัง เราจะทำการอัพ รถถังครับผม จะไปเลยข้างบนเครื่องบินนี่ช่างมันแต่เราดู รถถังก่อนโอเครถถัง รถเหล็กมารถเหล็กมา มึงเข้าไปแล้วเยอะเนี่ยแม่ง โอ้โหเยอะเลยเนี่ย เยอะเลยอะ ก็ กูยิงถล่ม ยิงถล่มยิงไปก่อนโอเคอัปเกรดก่อนเลย ป้องกันไว้ก่อนฮะ ไงมันโต้คืนนะมันโต้คืนนะ มันตอบโต้นะฮะ เครื่องบินเยอะมากครับผมดูเครื่องบินนี่เราพยายามต้านทานถ้ามันดูจากเนี่ยเว้ยถ้ามันดูจากเนี่ยแม่งอ่อน โอเคใช้ได้ผม หยุดสต็อปแป๊บนึง โอเคแล้วก็รถปืนใหญ่กูได้มาแล้วหนึ่งโอเค380โอเคชุดนี้ได้นะฮะ ให้ความเร็วไปขอ380หน่อยนิดหน่อยเองขอเหอะโอเคได้นะครับทิ้งระเบิดมากูรู้โอ้โหโอ้โหโอ้โหมาดีมาดีมาเยอะครับมาเยอะๆครับ16ครับ24อยู่ ไงงั้นจุดๆนี้ครับผม อือหืออือหือ อือหืออือหืออือหือยิงย่อยทั้งนั้นแม่ง กูหลงอยู่หลงอยู่ ซ่อมซ่อมซ่อม โอ้โหเดี๋ยวกูอัพอะไรของกูเนี่ยแม่ง กำลังซ่อมอยู่ครับผมงงมากแป๊บนึงขอช้าช้าช้าๆ ขอช้าๆหน่อยโอเค ปืนใหญ่ เรียบร้อยผมเล่นความเร็วได้ กะจังหวะได้ โอเค ไงยิงย่อยมายิงย่อยยิงย่อยยิงย่อย แล้วไงปิ้วไงข้างบนเหรอโอเคข้างบนนี่ป้องกันอยู่แล้ว ไงมึงยิงโต้มึงยิงโต้ยิงโต้กูซ่อมกูซ่อม ซ่อมไปอีก เอายังไงก็ได้กูซ่อมมา ยังเอาคืนข้างบนใช่ไหม เรียบร้อยผมสังหารเรียบ นี่เราใส่ให้อีกแนวยาวเลย หลบไปมีทั้งอากาศยานแล้วก็โอ้โหยิงไม่ไกลรถใหญ่หรือเปล่าเนี่ย รู้ว่าอย่างนี้แม่งยิงโต้คืน รถใหญ่เหรอรถใหญ่ครับผม โอ้โหไม่เห็นอลังการเลย <coughs> รถใหญ่มาข้างในมันยิง โอ้โหมีอารมณ์ยิงโต้ด้วย เรียงความเร็วได้ผมตอนนี้ดูกระจังหวะได้ผม ทิ้งระเบิดมาก็จัดไปทิ้งระเบิดมาจัดไป แต่มาแบบนี้กูไม่ไหวแป๊บนึงขอช้าๆขอช้าๆขอช้าๆแป๊บนึงหลงหลงหลง ดูหลงโอเค ยังมีตัวยิงนี่อยู่มันยังยิงโต้อยู่ ซ่อมซ่อม นี่ไฟแม่งเผาโดนรุมโอเคเห็นไหมปืนไฟดับเบิลชิลเลยฮะ อัปเกรดอัปเกรดอัปเกรด บาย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  ไงปืนไฟเผาเฉียบเหมือนชูเลยฮะชูเลยฮะ เผาสองเลยฮะเผาสองเลย อือหือ อือหือ อุ้ยอือหืออย่างเดียวเลย500ได้ยังท่านได้แล้วครับ โอเคชุดต่อไป รถใหญ่มาอีกแล้วกูรำคาญอีกแล้ว มึงยิงเห็นแล้ว ถ้ากัศยางมาเว้ย โอ้โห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 ผมต้องแข่งกับมือแล้วครับแข่งกับมือแล้วครับต้อง ต้องแข่งกับมือเว้ยไปมือกูหลง ต้องแข่งกับมือเดี๋ยวขอจะชักสกอปแม่งเลย ฟู่ใส่บนนี่เว้ยแม่งเห็นอยู่โอเค ถ้ากัศยามาอัปเกรด แล้วก็เรียกความไปได้ผม แข่งกับมือแข่งกับมือแข่งมือโอ้โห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 แม่ง แข่งกับมือแข่งมือโอเคอัปเกรดได้อย่างนั้น อัปเกรดอยู่อัปเกรดอยู่อย่าพึ่งอย่าพึ่ง มันยังขึ้นยังเข้าไปโอ้โหมันยังยิงข้างบนอ่ะ มันเข้าไปได้เว้ยยิ้มเอกฮะ รอบมีรถถังมา มันยิงเอ้ยมันยิงเว้ย มันยังยิงเว้ยปืนนี่แม่งโดนหนักว่ะกูซ่อมเยอะละ ชีวิตจริงนี่มันพังไปนานแล้วเว้ย นี่รถถังมาอย่างเดียวอ่ะเฮ้ย รถถังมาอย่างเดียวเว้ย โอ้โหโอ้โหยิ้มเอก รถถังมาอย่างเดียวเพื่ออะไรฮะมึงยังยิงโต้อีกเพื่ออะไรครับ อยู่สักทีเหอะ โอเค กูว่าเพื่อให้เราอัปเกรดนั่นแหละวะ เครื่องบิน บำรุงมาแล้วครับส่วนข้างล่างรถถังใหญ่มาเลย ยิงยิงยิง เอายังไงก็ได้ยิงมายิงมา กูซ่อมอยู่เสียงบึ้มอยู่ไหนข้างบนใช่ไหมโอเค เดี๋ยวข้างล่างอะข้างล่างอะ ต้องแข่งกับมือผมไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวโดนยิงได้ ไงอีกนี่กูซ่อมอยู่ซ่อมอยู่แป๊บนึงพยายามซ่อมอยู่ เฮ้ย เดี๋ยวเฮ้ยไอ้มึงเข้าไปได้วะ พังครับผม23ครับ จะผ่านแล้วครับผมจะผ่านแล้ว ถ้ากัศยาใหม่ก็แม่ง เรื่องความเร็วไปครับ เรื่องความเร็วแม่งเงียบมาก โอ้โหยิงอะมันยิงโต้แล้วโอ้ปื้อแล้วมันยิงปื้อแล้ว รถถังอีกคันตกแกงเลยโอเคครับผมตอนนี้ การนะครับผมก็ไล่อัปเกรดไปเรื่อยๆฮะ อัพไปเรื่อยผมตอนนี้ชุดใหญ่มาแล้วฮะ นี่กูชุดใหญ่มาแล้วครับตอนนี้ก็เล่นความเร็วผม มันเข้าไปได้วะ ไม่ได้ไม่ได้ ตอนนี้เร่งความเร็ว พร้อมอัพอยู่แล้วพร้อมอยู่แล้วจ้าเพราะว่าเป็นด่านสุดท้ายเสียงฟังเสียง มึงนึกว่าแกงกระแดงแกแดงนี่ชิบหายแล้วโอ้โหโอ้โห มึงกูเป็นภาพปกได้เหมือนเดิม โอ้โหเสียงกระดิ่งกระดิ่งมาแล้วมาแล้วมาแล้วเสียงมาแล้วโอ้โหเสียงกระดิ่งมันยิงโต้ไม่โต้เว้ย แต่รู้สึกว่ามันโง่มากเลยครับมันมาคันเดียวผม กูยิงเงือไปโดนรุมหางานไปไกลเถอะนะกูขอเถอะ โอเคไม่ต้องมาก็ได้โดนปืนไฟเผาหางานโดนรุมหางาน เฮ้ยไม่ต้องมา บอกแค่ง่ายโดนปืนใหญ่เงี้ยยิงระเบิด จบไหมครับ เฮ้ยไม่ใช่ผิดอันผิดอันนี่นี่นี่ แล้วก็ นี่อีกแล้วก็ นี่ครับผม โอเคผ่านนะครับ โอ้โหเยอะมากเลยเนี่ย ถ้าได้ สองอันนี้เอาไงดี เดี๋ยว ลองดูข้างล่างก่อน เฮ้ยได้สองเลย ทำไมมันแจกเพชรแจกอันนี้แม่งเยอะชิบหาย ส่วนนี้ก็จะดีขึ้นนะโอเค ก็หลายนาทีมาแล้วก็สำหรับวันนี้ครับเดี๋ยว ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่รับชมครับเดี๋ยวเจอใหม่คลิปหน้าผมไปแล้วครับ